เตรียมเปิดตัว Poco F2 Pro วันที่ สิบสอง พฤษภาคมนี้ ใช้ชิปตัวท็อปสุด Snapdragon แปดหกห้า กล้องหลังเลนส์หลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซล แบต สี่พันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์มีชาร์จไว สามสิบสาม วัตต์ เตรียมเปิดตัว Poco F2 Pro วันที่ สิบสอง พฤษภาคมนี้ ใช้ชิปตัวท็อปสุด Snapdragon แปดหกห้า กล้องหลังเลนส์หลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซล แบต สี่พันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์มีชาร์จไว สามสิบสาม วัตต์ ก่อนหน้านี้ไม่นานครับ ได้มีข้อมูลออกมาว่าทาง Poco ที่เป็นแบรนด์สมาร์ทโฟนสเปคแรงราคาประหยัด เตรียมที่จะกลับมาลุยตลาดสมาร์ทโฟนอีกครั้งครับ ที่ก่อนหน้านี้ได้เคยสร้างชื่อไว้กับ Poco เอฟ วัน เมื่อ สอง ปีที่แล้วครับ โดยครั้งนี้คาดว่าจะเปิดตัวสมาร์ทโฟนออกมาด้วยกันถึง สอง รุ่นครับ และหนึ่งในนั้นก็คือสมาร์ทโฟนรุ่น Poco F2 Pro ว่าที่สมาร์ทโฟนสเปคแรงตัวท็อปสุดนั่นเองครับ ล่าสุดก็มีรายงานออกมาว่า Poco F2 Pro จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ สิบสอง พฤษภาคมนี้ครับ โดยตามรายงานของ Sun Hachu แหล่งข่าวจากเว็บไซต์ Slash League ได้เผยออกมาว่าสมาร์ทโฟนรุ่น Poco F2 Pro จะทำตลาดในกลุ่มประเทศยุโรปก่อนเป็นที่แรก แต่ในตอนนี้ครับยังไม่มีข้อมูลว่าจะมีการนำเข้าไปวางจำหน่ายในกลุ่มประเทศอื่นๆ ด้วยหรือไม่นะครับ คาดว่าสมาร์ทโฟนรุ่น Poco F2 Pro จะถอดแบบดีไซน์และสเปคมาจากสมาร์ทโฟนรุ่นพี่อย่าง Redmi เค สามสิบ Pro คือมีหน้าจอแสดงผล AMOLED ขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ดีไซน์ไร้ขอบไร้ติ่งใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon แปดหกห้า ให้แรมมาที่ แปด กิก ส่วนรอมให้ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิก ให้กล้องหลังทั้งหมด สี่ ตัว เลนส์หลักความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล พร้อมกล้องหน้า pop-up ครับ และแบตเตอรี่ขนาด สี่พันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์ที่รองรับระบบชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์อีกด้วยครับ แต่ข้อมูลทั้งหมดนี้ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับ เราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ